สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยค่ะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่าได้มีการพูดถึงกันนะคะแล้วก็ต่างแบบว่ามีการรอติดตามกันนะคะสำหรับยูกิแล้วนะคะตอนนี้เธอก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนนึงนะคะที่หลายๆคนเนี่ยต่างพูดถึงแล้วก็ถือได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็รู้จักเธอเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับยูกิไหทองคำถ้าใครที่ติดตามเธอมานะคะตั้งแต่เธอเนี่ยเป็นนางเอกหมอลำนะคะก็จะรู้เลยนะคะว่าเธอเนี่ยก็ผ่านอะไรเนี่ยมาเยอะอยู่เหมือนกันกับครั้งนี้ของเธอนะคะกับการเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะของทางค่ายไหทองคำแล้วเธอเนี่ยก็เต็มที่มากๆนะคะแล้วก็ถือได้ว่าเธอเองก็ได้สร้างสรรค์ผลงานนะคะพิสูจน์ตัวเองพัฒนาฝีมือตัวเองเนี่ยนะคะอยู่ที่หน้าเวทีเนี่ยตลอดเลยเราก็ได้เห็นกันหลายๆคนนะคะก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงแล้วก็หลายๆคนก็ต่างแบบว่ามีการแบบรอรับชมนะคะผลงานของยูกิเนี่ยตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็ยูกิเองเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยนะคะหลายๆคนเราก็ได้เห็นผลงานของเธอเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้นะคะก็ถือได้ว่าเธอเนี่ยก็อยู่กับทางค่ายไหทองคำนะคะมาเป็นระยะเวลา2ปีเต็มแล้วนะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆเองก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนะคะสำหรับผลงานของเธอหลายๆคนก็ต่างแบบว่ามีการแบบรอติดตามนะคะผลงานของยูกิเนี่ยมาโดยตลอดเลยนะคะก็ถือได้ว่าตอนนี้ผลงานของเธอจะต้องบอกว่าปังมากจริงๆนะคะแล้วก็มีงานเข้ามาเนี่ยตลอดหลายๆคนก็ต่างแบบว่ารอรับชมผลงานของยูกิกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้นะคะก็เหมือนว่ามีการพูดถึงยูกินะคะ ว่าเธอเนี่ยนะคะถือได้ว่าเป็นดาวดวงใหม่ของทางค่ายไหทองคำเลยก็ว่าได้ซึ่งยูกิเองเนี่ยนะคะเธอก็ขอบคุณสำหรับหลายๆคนที่ต่างพูดถึงเธอนะคะในทางที่ดีแล้วก็ต่างมีการชื่นชมผลงานของเธอที่หน้าเวทีนะคะเธอเองเนี่ยก็คือแบบบอกว่าเต็มที่มากๆในทุกๆผลงานเต็มที่ทุกๆที่เลยนะคะแล้วก็เต็มที่ทุกๆอย่างในทุกผลงานของเธอก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นนะคะผลงานของยูกิเนี่ยออกมาเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็สำหรับยูกิเองนะคะก็ถือได้ว่าเธอเองนะคะก็ได้มีการแบบว่าทำผลงานพิสูจน์ผลงานของตัวเองเนี่ยออกมาตลอดเลยนะคะถือได้ว่าเราก็ได้เห็นกันนะคะแล้วเธอเองก็มักจะมีการออกมาพูดถึงนะคะหลายๆคนเนี่ยก็ได้มีการติดตามกันนะคะกับยูกิไหทองคำซึ่งจะต้องบอกว่าตั้งแต่เธอเนี่ยนะคะมาอยู่กับทางค่ายไหทองคำนอกจากที่เราจะได้เห็นผลงานหน้าเวทีของเธอแล้วนะคะที่เรียกได้ว่าพัฒนาตัวเองนะคะตลอดเลยจนหลายๆคนเนี่ยชื่นชมเธอเองเนี่ยนะคะก็ยังแบบมีเพลงใหม่ๆกับทางค่ายไหทองคำที่มีการปล่อยออกมาแต่ละเพลงเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าฮิตติดกระแส หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยฟังกันนะคะแล้วก็ยูกิเองเนี่ยก็คือเต็มที่มากจริงๆแล้วก็นอกจากนั้นนะคะอย่างล่าสุดก็เหมือนว่ามีการอัปเดตนะคะคิวงานละครออกมาคิวงานพรีเซนเตอร์ก็ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยเธอก็โดดเด่นมากๆในด้านของการทำงานมีคิวงานมีการอัปเดตอะไรเนี่ยออกมาอยู่ต่างๆเนี่ยเรื่อยๆเลยก็ถือได้ว่าเธอเองนะคะก็สามารถพิสูจน์ฝีมือนะคะของตัวเองให้หลายๆคนเนี่ยได้แบบชื่นชมกันให้หลายๆคนเนี่ยได้มีการแบบพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิในครั้งนี้นั่นเองนะคะถือว่าเราเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะเดี๋ยวนอกจากนั้นเราก็จะเอาเรื่องราวของยูกิเนี่ยมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันตอนนี้นะคะก็เหมือนว่าเธอเองก็ได้มีการอัดเพลงใหม่เตรียมที่จะมีการปล่อยเพลงใหม่เนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่หลายๆคนเนี่ยต่างรอคอยที่จะฟังนะคะแล้วก็หวังว่าเพลงนี้เนี่ยน่าจะฮิตติดกระแสโดนใจแฟนๆเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กำลังใจด้วยนะคะ